สวัสดีครับพี่น้องครับ พ้อกับนนท์ ชานนท์ Official ครับ ลิขสิทธิ์บ่นี่ไอ้ ลิขสิทธิ์บ่นี่ มาแล้วครับพี่น้องเฮาครับ ฮอดงานแล้วครับ แต่ว่าบ่ฮู้ว่าหม่องนี้อยู่ไสตอนนี้ แต่ว่าหม่องจอดอยู่ไฮ่นาครับพี่น้อง รถก็ขึ้นได้แล้วครับพี่น้อง ขึ้นได้แล้วนะครับ ออกจากงานพุ่นเลยนะ มาฮอดหน้างาน ฮอดศรีเกษแล้ว ทางในเพิ่นว่าเพิ่นเป็นงาน ตอนนี้เปิดเครื่องเสียงเข้าไปบ่ได้ครับ โอ้ ลมแรงมากครับ เย็นแล้วครับ วัดตัวนั่นแหม วัด ตรงนี้เพิ่นเฮ็ดเป็นหม่องอันจอดรถครับ รับรถจอดรถ จอดก่อนเลยอันดับแรก ทางพุ้นเปิดดนตรียาวกันแล้วครับ อากาศดีแฮงครับพี่น้อง ลมเย็น มีห้องน้ำพอดีครับพี่น้อง อยู่ใต้ต้นไม้พู้นครับ เวทีก็สิบ่ลงไฮ่นานี่บ่ มื้อแลง เวทีน่าจะลงกลางทุ่งนา เพราะว่าเห็นห้องน้ำแหมพี่น้องเนาะ โอ้ย มีห้องน้ำ ห้องน้ำเป็นรถครับ ว่าลงไว้ สิบ่แม่นนี่บ่ครับพี่น้อง หม่องลงเวที คาดว่าสิเป็นหม่องนี้ พอเห็นเพิ่นเกต ไอ้ต้น นี่บ่ เวทีเอาลงนี่บ่ เวทีแหม พูดอันแม่นหยังเนาะศาลาวัดตัวเนาะ นี่ครับพี่น้องมอง เครื่องเสียงมันตั้งอยู่ มีรถแห่พร้อม บ้าน ชื่อบ้านหยังอ้ายบ้านอาลาง บ่ บ้านอาลาง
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 นี่บ่อ้ายนี่แหละเวทีเราตั้งตรงนี้ใช่ไหม หันหน้าเข้าในบ้าน
นี่ไหม ห้องน้ำอยู่นี่ไม่ที่ไหนอยู่นี่ตัว
ตะเกาเนาะ แม่น
ชัดเลย
วันนี้พี่น้องถามข่าวถามข่าวมาพี่น้องถามข่าวถามข่าวมาหลายแฮงว่ามื้อแลงอีหล่าสิร้องเพลงได้บ่สิได้มาขึ้นบ่
โอ้ยตอบบ่ถึงดอก
เนาะ
บ่รู้ว่าอีหลาสิพักอีกบ่มื้อนี้
แม่นเพราะว่าตอบบ่ถูกบ่รู้เดะครับพี่น้องต้องลุ้นเนาะ
บ่รู้เด้ ว่าอีหลาว่าสิร้องบ่ร้องนั่นล่ะ
ต้องลุ้น
ว่าหมอให้พักให้พักเสียงอยู่
พักเลยเพราะว่าอักเสบเส้นเสียงอักเสบครับ
ว่ามื้อคืน บ่ได้ร้อง คืนมาแจกรางวัลซื่อ
ขึ้นมาใจมาพบปะพี่น้องเราซื่อๆมื้อนี้คือเสียงอีหล่าอักเสบครับพี่น้องกล่องเสียงอักเสบก็ต้อง
เสียงหลายเด้อซุมื้อ
ใช้ทุกวันครับ ทุกวันแล้วก็อีหล่าขึ้นนี่เกือบชั่วโมงพู้นเดะครับพี่น้อง นะครับทุกวันนะครับ
เอาขอบคุณครับพี่น้อง ยังไม่ได้ตังค์ ทำนี่แล้วเด้อ
เอาครบแล้วบ่
ไปแล้ว
ครบแล้ว ถอยลงมานี่
ต้นรวดอยู่
ถอยลงมาข้างกันนี่ โอ้สนามฟุตบอลครับพี่น้องครับ ห้องน้ำอยู่นี่เวทีก็สิอยู่นี่ นะครับเห็นเพิ่นเอาเต็นท์วางไว้อยู่นี่ครับ โอ้ยโอ้ยมักหลายสนามบอลนี่พี่น้องบ่ได้มีเวลาเลยครับบ่มีโอกาสเลยนะพี่น้อง แม่นจั่งปาง รถแห่ทางใดน้อมาลงมาเล่น เครื่องเสียงกันว่างานกันว่าแม่นอันอิหยังก่อน งานกาชาดพี่น้องเอ้ย <laughs> หมุนอุ้ยปุ้ย <laughs> หน้านี้ หน้าหนาวนี่ก็ส่วนมากเพิ่นก็สิให้หมอลำลงไฮ่นานี่แหละครับพี่น้อง มันกว้างดีเนาะ มันกว้างดี มันก็ง่ายดีครับ แต่มันก็สิง่ายแหน่ซั่นล่ะพี่น้องเนาะ ทีแรกก็จะบ่ง่าย บัดนี้เต้นไปเต้นมาสุดสิแจ้ง ต่อเฟียงก็แตกไป มันง่ายแล้วบัดนี้พี่น้อง โอ้ย ตากแดดให้มันอุ่นครับ มันเย็นหลาย บรรยากาศตอนช่วงตี 2 ตี 3 ตี 3 นะครับ ประมาณ 13 14 องศาครับพี่น้อง เย็นครับ อาจจะมีรถแห่ก่อนครับ ยามมื้อเว็นนะครับ รถแห่ให้มันเป็นลักษณะมาต่อหมอลำสาวน้อยเพชรบ้านแพงเขายามมื้อแลงนะครับ บ่แน่ใจว่าเป็นฉลองศาลาบ่นะครับพี่น้อง แต่ส่วนมากช่วงหน้าหนาวนี่สิมีฉลองศาลานะครับ ปิดทองฝังลูกนิมิต ส่วนมากสิเป็นจั่งซี้ เมื่อคืนนี่เป็นงานบุญแจกข้าวบ่ครับ เมื่อคืนนี่เพิ่นเฮ็ดบุญนะครับ เฮ็ดบุญหาผู้ล่วงลับไปแล้ว ผู้เฒ่านะครับ เมื่อคืนนี้ คุณแม่เจ้าภาพเมื่อคืนนี้ก็จ้างต่อแล้วนะครับ จ้างต่อแล้วเรียบร้อยนะครับ หาคิวหามื้อครับ สะดวกแล้วครับพี่น้อง มื้อแลงสถานที่เฮากว้างขวางแน่นอนนะครับ มีหม่องอยู่แท้ๆ แต่เก่านี่ยามไฮ่นาจั่งซี้มันสิมีผักกะแยงเนาะ บัดนี้เริ่มหายากแล้วนี่พี่น้องเนาะ โอ้ ลม ลม ลมดัง ลมแฮงเลยพี่น้อง เอาละพี่น้องครับ มันลมแฮงโพดเนาะ สำหรับคลิปนี้เอาไว้ส่ำนี้ครับ ขอบคุณที่ติดตาม ขอบคุณที่รับชมเด้อนะครับ ขอบคุณ FC สุขสุข ขอบคุณกดไลค์กดแชร์ สวัสดีครับ